กันไหม จะไป
ตอนนี้นะคะแอปที่มาแรงที่สุดค่ะ คงหนีไม่พ้นแอป TikTok นะคะ ที่แซงหน้า Google ค่ะ จนเป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตนะคะ มากที่สุดในปี 2021 เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ พี่ๆชาว YoungHappy ของเราจะตกเทรนไม่ได้ค่ะ วันนี้ค่ะ เรามาหัดเล่น TikTok กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวานยังแฮปปี้ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกค่ะ เรามาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok กันก่อนค่ะสำหรับพี่ๆที่ใช้ iPhone นะคะ หรือว่า iOS ค่ะ ให้พี่ๆเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะคะ และสำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ Android ค่ะ ให้พี่ๆเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะในแอปพลิเคชันค่ะ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า TikTok ค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าติดตั้งค่ะ รอให้แอปพลิเคชันนะคะ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดเปิดได้เลยค่ะ เมื่อเปิดหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ให้พี่ๆค่ะ เข้าใช้งานนะคะ ผ่านทาง Facebook Google หรือว่าอีเมลค่ะ จากนั้นนะคะ ตั้งชื่อ User ใส่รูปภาพของเราค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเปิดขึ้นมานะคะ ในหน้าหลักหรือว่าหน้าแรกนะคะ จะเป็นไอคอนรูปบ้านค่ะ หรือว่า Home นะคะ ส่วนแถบด้านบนค่ะ จะเป็นคำว่า for you นะคะ
บรรดาสาวๆสี่สาวจากนิวยอร์กเมนูที่ได้รับรางวัลก็คือตัวนี้เลยราเมงโตเกียวทงคตสึซุปกระดูกหมูเขาเคี่ยวถึง 12 ชั่วโมง
หรือว่าสำหรับคุณค่ะ ตัวแอปพลิเคชันนะคะ จะโชว์คลิปต่างๆขึ้นมาค่ะพี่ๆสามารถสไลด์ขึ้นนะคะ เพื่อเลื่อนคลิปไปดูคลิปอื่นๆได้ค่ะสำหรับหน้าสำหรับคุณนะคะแอปพลิเคชันจะเลือก
วันนี้พี่ลองถาม แบบในชีวิตจริง
คลิปนะ คะที่เหมาะกับเราขึ้นมาให้ค่ะ
One thing in your closet you
อย่างน้ำหวานนะคะ ความชอบของน้ำหวานนะคะ จะเป็นพวกเย็บปักถักร้อย วาดรูปนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวค่ะ ตัวแอปเรียนรู้พฤติกรรมของเรานะคะ แล้วก็จะฟีดขึ้นมาให้แต่คลิปที่เราชอบค่ะ หากพี่ๆนะคะดูคลิปไหนค่ะ แล้วพี่ๆชอบนะคะ พี่ๆสามารถ double click นะคะ หรือว่ากด 2 ครั้งค่ะ เพื่อเป็นการถูกใจคลิปนั้นนะคะ หรือว่าจะกดที่รูปหัวใจก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำคลิปนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆค่ะชอบจนอยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆสามารถกดที่รูปลูกศรนะคะ เพื่อเป็นการส่งไปที่แอปพลิเคชันอื่นๆได้ค่ะ และปุ่มถัดมานะคะ คือปุ่มที่อยู่ล่างปุ่มรูปหัวใจค่ะ ที่เป็นรูปข้อความนะคะ พี่ๆสามารถคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นค่ะ ลงไปในคลิปนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ หากพี่ๆนะคะ ถูกใจคลิปไหนมากเป็นพิเศษนะคะ จนไม่อยากจะกดแค่หัวใจเอาไว้นะคะ พี่ๆสามารถกดที่ปุ่มสีแดงรูปบวกนะคะ เพื่อเป็นการติดตาม TikToker คนนั้นๆได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆยังไม่แน่ใจนะคะว่าชอบคลิปรูปแบบนี้หรือเปล่าค่ะ พี่ๆสามารถเลื่อนนะคะไปทางซ้าย1ครั้งค่ะ เพื่อเข้าไปดูโปรไฟล์นะคะ หรือว่ากดที่รูปโปรไฟล์ของคนนั้นๆนะคะ เพื่อเข้าไปดูคลิปอื่นๆได้ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจติดตามนะคะ เมื่อพี่ๆนะคะ กดติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในหน้าหลักของเรานะคะ จะมีปุ่มข้างๆกับคำว่า for you หรือสำหรับคุณค่ะ คือปุ่มคำว่า following นะคะ หรือว่าที่เรากดติดตามไว้ค่ะ ก็จะขึ้นนะคะ เฉพาะคลิปของคนที่พี่ๆกดติดตามไว้ค่ะ ไอคอนต่อมานะคะ คือไอคอนค้นพบค่ะ หรือว่า discover นะคะ เป็นไอคอนรูปแว่นขยายค่ะ ที่จะพาพี่ๆนะคะ ไปค้นหาเทรนด์ใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่อยู่ในกระแสนะคะ เพลงที่เขากำลังฮิตอยู่ค่ะ แฮชแท็กต่างๆนะคะ รวมถึงเอฟเฟกต์ที่มีมาให้เราเล่นหลากหลายเลยค่ะ ต่อมานะคะคือไอคอนตรงกลางค่ะ หรือว่าไอคอนที่เป็นรูปบวกนะคะ เป็นไอคอนที่ใช้สำหรับถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะ น้ำหวานจะขอเก็บไว้อธิบายในคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีรายละเอียดที่เยอะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ น้ำหวานจะให้พี่ๆนะคะ ลองหัดเล่น TikTok ไปก่อนค่ะ แล้วพี่ๆนะคะจะได้รู้ค่ะว่าตัวเองนะคะ อยากทำคอนเทนต์รูปแบบไหนค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ น้ำหวานจะมาสอนพี่ๆถ่ายคลิปกันค่ะ ไอคอนถัดมานะคะ คือไอคอนกล่องข้อความค่ะ หรือว่าที่เป็นรูปจดหมายนะคะ เป็นไอคอนที่จะแสดงนะคะ คนที่กำลังมาติดตามเราค่ะ หรือว่าเพื่อนๆที่เราอาจจะรู้จักนะคะ เพื่อให้เรากดติดตามค่ะ หรือว่าข้อความนะคะต่างๆที่เข้ามาหาเราค่ะ และไอคอนสุดท้ายนะคะ คือไอคอนรูปคนค่ะ หรือว่าโปรไฟล์นั่นเองค่ะ เป็นหน้าของเรานะคะ ในแถบแรกนะคะ จะเป็นแถบที่เราลงคลิปวิดีโอของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ น้ำหวานยังไม่เคยลงคลิปวิดีโอเลย ในหน้านี้ก็เลยจะยังไม่มีคลิปนะคะ สำหรับแถบที่2ค่ะ คือแถบรูปหัวใจนะคะ จะรวบรวมคลิปทั้งหมดนะคะ ที่เราเคยกดไลค์เอาไว้ค่ะ และแถบสุดท้ายนะคะ ที่เป็นแถบรูปกุญแจนะคะ คือคลิปที่เราไม่อยากจะเผยแพร่เป็นสาธารณะนะคะ เราสามารถตั้งค่าความเป็นส่วนตัวได้ค่ะ คลิปก็จะมาอยู่ในช่องนี้แทนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหัดเล่น TikTok 101 ที่มาเรียนรู้ฟังก์ชันต่างๆ ที่มีอยู่ในแอปพลิเคชัน TikTok ใช้ไม่ยากแล้วก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ได้ลองเล่น TikTok แล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ แอปไหนดี เทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาวยังแฮปปี้ได้ลองใช้แน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะเราเล่น TikTok กันเป็นแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ น้ำหวานจะมาสอนพี่ๆนะคะ ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปลง TikTok อย่างละเอียดอีกทีนะคะสำหรับสัปดาห์นี้น้ำหวานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ